เปิดประเด็นข่าวค่ะ ยูเครนตกหลุมพรางกลลวงรัสเซียปล่อยขีปนาวุธไม่มีหัวรบล่อเป้า ระบบป้องกันภัยหายไปกว่า 80% ร้องขอตะวันตกช่วย จากกรณีที่มีรายงานว่าปฏิบัติการเพื่อโจมตีเป้าหมายของระบอบเคียฟด้วยอาวุธจรวดและโดรนทำให้กองทัพรัสเซียได้รับข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับสถานะของระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครน ยิ่งไปกว่านั้นในบางกรณีแผนประเภทนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ขีปนาวุธเต็มรูปแบบ แต่มีการใช้กลอุบายตามปกติทำหน้าที่ของพวกเขาคือใช้กระสุนการบินโดยไม่มีหัวรบ การใช้วิธีการทางเทคนิคดังกล่าวได้รับการรายงานในกระทรวงกลาโหมของรัสเซียเช่นกัน โดยสังเกตว่าศัตรูหลงทางใช้ขีปนาวุธของเขาอย่างแข็งขันกับขีปนาวุธที่ไม่มีหัวรบในการโจมตีเพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามข้อมูลล่าสุดในระหว่างการโจมตีด้วยขีปนาวุธของกองทัพ RF เมื่อเร็วๆนี้ทีมงานป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนส่วนใหญ่ใช้ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของตนอย่างแข็งขัน รวมถึงขีปนาวุธของคอมเพล็กซ์ที่ส่งมาจากเยอรมนีในภูมิภาคเคียฟและโอเดสซากระสุนล่อของรัสเซียซึ่งเลียนแบบขีปนาวุธเต็มขั้นทำให้สามารถใช้อาวุธปล่อยนำวิถี IRIS-T ที่จัดหาโดยกองทัพยูเครนได้มากถึง 80% เป็นคลังแสงเพิ่มเติมหลังจากก่อนหน้านี้ ซึ่งทางกองทัพยูเครนยิงชุดที่ตัวล่อของรัสเซีย หลังจากนั้นขีปนาวุธจริงก็บินไปถล่มทันที ซึ่งทางด้านของประธานาธิบดีเซเลนสกี้ได้ส่งคำขอไปยังเยอรมนีในทันที เพื่อจัดส่งขีปนาวุธไปยังระบบป้องกันภัยทางอากาศดังกล่าวอย่างเร่งด่วน ในคืนวันที่ 19 ธันวาคมที่ผ่านมา ระบบป้องกันทางอากาศในภูมิภาคเคียฟและนิโคลเยฟ แสดงให้เห็นว่ามีปัญหาร้ายแรงในแง่ของการสกัดกั้นโดรนจีรัน 2 ของรัสเซีย UAV โจมตีโรงไฟฟ้าพลังความร้อนในเมืองหลวงของยูเครน ซึ่งงานดังกล่าวแทบไม่ได้รับการบูรณะหลังจากการโจมตีครั้งก่อน และตามที่คำสั่งของกองทัพยูเครนเคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ จะได้รับการคุ้มครองในลักษณะพิเศษจากการโจมตีทางอากาศ ผลที่ตามมาก็คือความก้าวหน้าของการป้องกันทางอากาศของกองทัพยูเครนทางตอนเหนือและตอนใต้ของยูเครนได้สูญเสียอย่างหนักพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานที่สำคัญหลายแห่งและตำแหน่งการป้องกันทางอากาศ
มันหนึบญี่ปุ่นแท้ต้องนี่เลยชิโนะมันหนึบอาหารคู่ใจสำหรับคนที่ชอบแคลอรี่ต่ำทำจากมันญี่ปุ่นแท้ 100% เหมาะมากๆสำหรับคนที่ควบคุมน้ำหนัก low sugar อีกด้วยนะครับ มี 2 แบบให้เลือกสรรทั้งสีเหลืองเบนิฮารุกะ กลิ่นหอมรสชาติหวาน และสีม่วงโอกินาวานุ่มหนึบหนับละมุนลิ้นสุดๆ 1 ห่อขนาด 300 กรัม ในราคาเพียง 189 บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้เมื่อซื้อ 6 ห่อ 1,090 บาท